พระพุทธชินราช วัดพระศรีมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ได้กล่าวถึงปาฏิหาริย์มากมาย การเททองหล่อพระด้วยเนื้อทองสำริดสมัยนั้นในปีรัชสมัยรัชกาลที่ 1 การเททองหล่อนั้นได้มีการเทหล่อยากมาก ไม่สามารถทองละลาย จึงมีพราหมณ์ใส่ชุดขาวเนรมิตกาย มาช่วยคุมการหล่อและการหลอม คณาจารย์ทุกคณาจารย์เชื่อว่าเป็นพระอินทร์เนรมิตกายเพื่อมาช่วยหล่อพระคู่บ้านคู่เมืองแห่งดินแดนสยาม พระพุทธชินราชเป็นพระที่เกจิอาจารย์ทุกคณาจารย์ล้วนสร้างและเสก เป็นพระพุทธที่มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน